มาครับลูกค้าเอารถมาขายจากสระบุรี ไม่รู้ว่าจะจบไหมเดี๋ยวมาดูกัน มาจากสระบุรี <laughs> ตีราคาให้แล้วกันเดี๋ยวมาดูสภาพว่าจะจบไหม วันนี้เอามาขาย ใครจะขายรถก็มาครับทั่วประเทศไทยรับซื้อทั่วประเทศไทย เป็น หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูตัว เอส แปลงนามา เบิ้ลตัดซับระเบิดอีกแล้ว ได้อยู่ ครับขออนุญาตดูรถนะพี่ชาย สวัสดีจ้า โอ้โห โอ้เดิม คาร์บอนรอบหมดเลย
จอดจอดนานพี่จอดนาน
จอดดูเลยไป
ครับ ก็เนี่ยผมว่าจะให้คุยกับพี่พี่ติดต่อช่างผมว่าจะให้ช่างเขาคุยกับช่างช่างผมหน่อย
โอเคเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวดูรถก่อน
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่คุยกับไปกัน
เดี๋ยวผมให้ช่างดูให้กันนะ ลูกค้าบอกว่าจอดนานไม่ได้ใช้ ตัวนี้ค้างไฟแนนซ์หรือว่ามีเล่มวะพี่
ถูกไปนั้นน่าจะประมาณแสนหมื่นกว่าบาทอะ
แต่ชื่อพี่นะ
เมื่อกี้ผมเช็คอะครับ
นู่นอยู่ในรถ
นี่นะ
มาแล้วลูกพี่ มาแล้ว
พี่อันนี้อันนี้ช่างใช่ไหมครับ ช่างนี้
นี่ดูรถลูกค้าดิแกบอกว่าแกขับมาแล้ว
ผมผมมันจะมาถึงตั้งนานแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไปถึงตรงไฟแดงนะเขาเขาถอดเขา
มาดู ดูไฟเนี่ย
ถอดกองโซล่าออก รถขับมาปกติแล้วคราวนี้มันเหมือนน้ำมันสะดุดอ่ะ มันมันเหมือนน้ำมันสะดุดที่ว่ากองกองโซล่ามันสะดุดอ่ะว่ากองโซล่ามันตันใช่ไหมพอผมจอดเมื่อกี้เขาไม่มีกองโซล่าเปลี่ยนเขาก็เลยว่านั้นถอดออกก่อน ก็เท่ากับไม่ได้ใส่กองเลยวิ่งมาอีกห้ากิโลเมื่อกี้เนี่ยผมอ่ะ แต่ว่าก็สะดุดอยู่เนี่ยสะดุดอยู่ตอนนี้ปั๊บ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 เนี่ย แต่ผมวิ่งวิ่งมาจากปากช่องเมื่อกี้เนี่ยวิ่งมาจากปากช่องโคราชนะ รถปกติจนมาถึงประมาณห้าหกกิโลเมื่อกี้เนี่ยบิ๊กเบนน่ะ คือรถผมเช็คสภาพคือตรงนี้ผมรับประกันเลยปกติหมดแต่ น้ำมันตัวกรองไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้ น่าจะกรองตันหรือเปล่าไม่รู้นะที่เขาถอดออก
ขออนุญาตดูรถก่อนนะพี่นะ
พี่เสมมาตัดโชย
ฮะ <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> โอเค จอดนาน สีต้องทำนี่ น่าจะเกือบลอกคันเลย ลูกค้าแจ้งบอกว่าขับมาจากสระบุรี นะแล้วก็ก่อนจะถึงสะดุด <laughs> ไม่เครื่องมันมันเป็นสะดุดนะแกบอกว่าน่าจะเป็นกองโซล่าตันหรืออะไรเพราะว่ารถจอด
สะดุดหิน
จอดเป็นปีเลยไม่ได้ขับ นะเดี๋ยวให้ช่างดูว่ามันเป็นเพราะอะไร อย่าบอกไหมลูกพี่ ยัง ฮะยังเหมือนนู้นเลยอะไรนะ ออกเลยว่า ลูกค้ามาขายเหรอ
จอดนานครับขับมาไม่ได้ขับเลย คือจอดดูอย่างเดียวเลย
จอดอยู่นานนะพี่
จอดโอ้โหปีเหมือนกันนะ
เหรอเกือบปีเลย
พอพอติดต่อพี่เต๋มผมก็บอกช่างโอเคไปไปเลย
เดี๋ยวขายอย่างเดียวเลยจะเธอรถพ่อจะขายอย่างเดียว
ก็คือตอนนี้ผมว่าขายก่อนดีกว่า ปกติผมใช้มิวเอ็กอยู่
อ่า
ก็เลยคันนี้ไม่ได้ใช้เลย
โอเคเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเดี๋ยว ขออนุญาตตรวจสภาพรถแป๊บนึง โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาจากสระบุรีนะขอบคุณพี่ชายที่ขายให้ด้วย
ก็เดี๋ยว เช็คยอด
เช็คยอดปิด
ปิดให้ผมหน่อยเป็นยอดปิดพรุ่งนี้
ครับครับ
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเจ้านายผมจะโอนส่วนต่างให้ก่อน
แล้วก็พรุ่งนี้ถึงจะปิดให้ไหม
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปปิดให้เพราะผมต้องรีบปิดผมจะเอาเล่มมา
บัญชีเปิดแปดโมง ใช่
บางทีผมขายต่อแล้วต้องจัดต่อ
พี่พี่พี่เช็คเลยได้ไหม
เอาเช็คได้เลยเพราะว่าต้องเช็คยอดปิดแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบปิดให้ลูกค้าเลย
เช็คได้เดี๋ยวเช็คต่อหน้าเลย เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตัดให้
โอเค
เรียบร้อยนะต้องปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเลยเพราะว่าเวลา
ปิดภายใน
<laughs> ภายในพรุ่งนี้เช้า <laughs> ภายในวันชั่วโมง
อ่า
นะจริงๆจะปิดวันนี้แหละบัญชีปิดก่อน
แต่ว่ามันห้าหกโมงแล้วนี่
เออบัญชีปิดก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้าเลยครับผมแล้วก็ต้องส่งใบเสร็จปิดให้ลูกค้าทางไลน์
ลูกค้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกค้ามาเซ็นก่อน โอ้หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
<laughs> กินหมูอีกแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวทำเอกสารซื้อขายกันเดี๋ยวเช็คยอดปิดไฟแนนซ์แล้วก็ปิดสัญญาให้ลูกค้าแล้วก็โอนเงินส่วนต่างที่เหลือกลับให้ลูกค้า
ครับ
นะ ขอบัตร ขอบัตรของพี่ชายหน่อย บัตร ทะเบียนบ้านเลยนะ
บัตรทะเบียนบ้าน
โอเคเดี๋ยว <laughs> ก็ ก็ต้องรีบปิด เวลาเราซื้อขายรถต้องปิดสัญญาปิดเขาเรียกว่าปิดสัญญาไฟแนนซ์เลยนะเห็นว่าที่ออกข่าวอะไรนะไอ้ล่าสุดของไอ้ หนุ่มกรรชัย
อืม
<laughs> ไปซื้อรถแล้วไม่ปิดไฟแนนซ์
ครับ อ่า
นะแล้วรถก็หายไปไหนไม่รู้นะลูกค้าก็ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะเนี่ยการการซื้อรถนะเจ้าของเดิมต้องเช็คดีๆว่าทางร้านหรือคนที่ซื้อไปปิดสัญญาให้หรือเปล่านะถ้าบ่ปิดสัญญาเพื่อเอารถไปผิดกฎหมายเด็กเจ้าของรถก็ซวยอีกครับพี่น้องอันนี้ฝากด้วย
ครับ
นะสำหรับคนที่จะซื้อขายรถตามเต็นท์หรือว่าจะซื้อขายให้สำหรับ กันเองก็ได้นะ ต้องเปลี่ยนสัญญาหรือว่าปิดปิดเล่มนะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเก่าโอเคเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวรถเข้าใหม่แล้ว <laughs> วันนี้ไปแล้วผมสวัสดีสวัสดี